ครับ เออเกลือไม่เกลือ สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Toilet Tower Defense นะครับ ก็มีการอัปเดตใหม่กิจกรรม Saint Patrick Day Event นะครับ มาไปกันเลยมีอะไรบ้างนะครับ ก็หนึ่งเลยครับกิจกรรม เออเสียตังค์เอ้ยไม่ใช่เสียตังค์ กิจกรรมแบบ เหมือนฟาร์มแล้วเหมือนใบไม้นะครับ Get Cover นะครับ ผมขอเรียกว่า ดอกไม้สีเขียวนะครับ ถ้าเราฟาร์ม เราก็จะโอ้กิจครั้งนี้มีบอกด้วยครับ ไม่เหมือนครั้งก่อนนะครับ แบบ ไม่บอกเลยครับว่าได้เท่าไหร่ อันนี้บอกเลยนะครับ easy ได้หนึ่งอัน โอ้โห ทั้งหนึ่งอันนะครับ ต้อง winning ออก game mode ด้วย อ๋อ ถ้าลงโหมดธรรมดานะครับ ก็ easy ได้หนึ่ง หนึ่งใบนะครับ ระดับกลาง medium ได้สองใบนะครับ ระดับ hard ได้ห้าใบ nightmare สิบใบครับ nightmare น่าจะเหมาะสุดนะครับ น่าจะคุ้มสุดละนะครับ แต่ส่วนมาก น้องๆหรือเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะมีตัวโหดโหดกันทั้งนั้นนะครับ ก็น่าจะผ่านที่ระดับ nightmare นะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเพิ่งเข้ามานะครับ ก็ไม่รู้ว่าการลงระดับ nightmare หรือ hard ในอันไหนมันเร็วกว่ากันนะครับ ถ้าแบบคำนวณดีๆนะครับ ก็ลองไปลงกันดูนะครับ อ่า ส่วน Endless Mode นะครับ wave สิบ wave ยี่สิบ ถ้าปล่อยนะครับ ปล่อย เอ ไอ ไม่ใช่ เอ ไอ หรือชนะ Endless Mode ผมว่าน่าจะไม่คุ้มนะ น่าจะจะลงโหมดธรรมดาน่าจะคุ้มกว่านะครับ ก็สรุปเลยครับ กิจกรรมใหม่นะครับ ฟาร์มใบไม้ครับ แล้วเอาไปแลกของ นี่แลกก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะผมกดปิดก่อนนะ โอ้มันต้องอดออกมานะครับ อ้า เอาไม่ใช่ เอ้ย นี่ shop นะครับ ได้ห้าสิบ โอ้ ต้องมาสุ่มหม้ออีกแล้วนี่ <laughs> ผมเรียกซะเขาเสียของเลย หม้อแล้วเพื่อเปิดมานะครับ อ่า แล้วถ้าสุ่มได้ใบไม้ร้อยใบก็ จะมาเรียก เขาชื่อว่าอะไรเนี่ย จะอ่านเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาฝรั่งเศสดี ผมสันนิษฐานว่า เขาชื่อ เลปี <laughs> เลปีชานเหรอเฮ้ยเรียกซะเสียเลย อันนี้ไม่ขอเรียกนะครับ จะเรียกว่า Cameraman ตัวเขียวแล้วกันครับ เอ๊ะอยากจะอ่านนะ ผมเดาว่าน่าจะเป็นเซน ชื่อเซนสำเนียง ไม่รู้คิดเหมือน ไม่รู้คริสตจักรเขาเรียกว่ายังไงนะครับ ลาเปียเหรอ ลาเปีชาน หรือเลอปือคุณอ๋อไม่ขอเรียกแล้วกันครับ มามาขอเรียกว่า Cameraman ตัวเขียวนะครับ น่าจะเป็นพ่อมดวันนี้ อ๋อ เป็นสายธนูนะครับโอ้ ดี พี เอส ถึง สองหมื่น เลยเหรอ โอ้ ลูกพี่คิวปิดหรือเปล่านี่ โอ้น่าเอามาใช้นะครับเดี๋ยวผมขอ ไปฟาร์มก่อนนะครับแล้วก็จะลองไปใช้ดูครับโอ้โหใช้ได้นะครับถ้าใครแบบเพิ่งเข้ามาเจอกิจกรรมนี้ครับแนะนำ หามาใช้นะครับน่าจะทีเด็ดนะครับว่าเป็น unit ที่ทุกคนต้องมีนะครับ ขอเรียกว่าเป็นภาษาไทยนะครับเลอปีชอนคาเมล่าเมียน เปลี่ยนชื่อเขาซะนั้นนะครับโอ้ส่วน Titan Clover Man น่าลองนะครับมา งั้นผม ด้วยที่ผมแบบ ยังไม่อยากฟาร์มนะครับผมก็ทำการจัดเลยซะเลยนะครับเฮ้ยเอ้า อ๋ออ๋อ เออเอางั้นเลยเหรออ่ะจัดปุย จัดปุย เพื่อความรีบครับอันนี้คือมาซื้อให้ดูเลยนะครับโอ้โหมีดอกไม้นะครับเสียตังค์ครับ map นี้ ผมไปเสียตังค์ไอ้ map เขาเรียกอะไรนะ map อะไรนะตอนนี้ผมกำลังติดอีก map หนึ่งครับ map map อะไรนะบาร์ทับวอลครับไปอัด map นั้นดีกว่าครับอยากได้ไททันดิวแมนตัวยักษ์ใหญ่นะครับ map นี้ยังไม่ได้สักทีนะครับแต่หลังๆนี่เหมือนผมเห็นเขาปรับ damage ลงนะใช่หรือเปล่านะครับ ถ้าใครรู้มาบอกทีนะครับ อ่ะมาต่อครับหลังจากที่ซื้อได้มานะครับตอนนี้ก็เดี๋ยว ก็จะ แล้วมันซื้อไงนี่มีอ๋อได้มาแล้วครับสองร้อยห้าสิบ ว่าจะมารีวิวอัปเดตนะครับ <laughs> ไม่ไม่ใช่มาอธิบายการอัปเดตไปมามาซื้อหม้อซะนั้นนะครับอ่ะ เมื่อผมมีสองร้อยห้าสิบใบนะครับผมก็ ทำการ กดซื้อมันต้องซื้อยี่สิบห้ากล่องใช่ไหมยี่สิบห้าไหนะเรียกเขาเสียของครับผมก็ทำการซื้อไหมายี่สิบห้านะครับซื้อมาแล้วนะครับคราวนี้ผมก็ จะไปทำการเปิด เปิดตรงไหนดีเอาคนนี่ครับสักขีพยานเตรียมพร้อมไป่ะ อยู่นี่ป่ะกดทีละสิบไปเลยครับ เอ้ยเกลือไม่เกลือขอแดงเลย ไม่โผล่แดงสักอันเลยเฮ้ย โอ้ <laughs> เอาอีกทีครับอีกที โอ้ยเอาเจ็ดร้อยห้าสิบ Robux ค่ามา อึบ โอ้โห ผมนี่ถึงกับร้องเลยเหลือเท่าไหร่ตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ ไปเปิดให้หมดเลยละเอ้าเปิดทีละอัน โอ้ยมันเปิดทีละห้าได้ไหมไม่ได้ละ อ๋อถ้าขึ้นมาเร็วๆอย่างนี้คือเกลือนะครับ <laughs> เจ็ดร้อยห้าสิบตรงนี้ผมเอาไปสุ่มเพชรดีกว่าไหม อ่ะตัวสุดท้ายไหอันสุดท้ายขอข้าเถิด โอ้ยไม่ได้ครับโอ้โหมึงไม่เอาละ เดี๋ยวผมฟาร์มเอาแล้วกันครับ ที่ตัวฟรีนะครับปรากฏว่ายังไม่ได้นะครับ Titan Clover Man นะครับก็อดไปนะครับไม่ได้รีวิวแล้วอุตส่าห์จะเอามาใช้นะครับอ่ะมาสรุปเลยครับกิจกรรมอัปเดต Saint Patrick Day Event นะครับก็มี Lucky Man Camera Man ครับมัน Lucky ตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว Lucky Lucky Speaker Man ตัวตัวเริ่มต้นนะครับโอ้โห ผมถึงกับ อยากจะร้องไห้เป็นภาษาสเปนนะครับ Lucky Cameraman ส่วนตัว ลาปิชาน Cameraman นะครับไม่รู้ ชื่อนี้หรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจก็เป็นตัวที่จะต้องใช้ใบจำนวน หนึ่งร้อยใบนะครับ มันเรียกดอกไม้หรือว่าใบไม้วะนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะขอเรียกว่าใบไม้เอ้ยดอกไม้แล้วกันนะครับร้อยใบในการซื้อนะครับตอนนี้ ผมก็ ซื้อไม่ได้นะครับเนื่องจากเอาไปเปิดหาไอ้ Titan Clover Man นะครับปรากฏว่าไม่ได้นะครับ ก็คงต้องฟาร์มเอาละครับหลังจากที่ได้ลองซื้อไปแล้วนะครับปรากฏว่าซื้อไหมาเปิดนะครับเพื่อความรวดเร็วปรากฏไม่ได้นะครับอ่ะไม่เป็นไรครับ ต่อไปก็มีอะไรอีกล่ะนี่ครับ Titan Clover Man นะครับเปิดไม่ได้ครับที่มีที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับอ่ะแล้วต่อไปก็คือ โอ้ลืมดูตัวนี้ ลืมดูโอ้โหเปลี่ยนฉากใหม่นะครับแล้วก็ มีอะไรอีกตามที่เขาอธิบายนะครับอ๋อ แล้วก็เปลี่ยน map ใหม่นะครับเปลี่ยนล็อบบี้ใหม่นะครับ สงสัยจะให้ สวย ให้สวยเหมือนเหมือนอีก map ผมลืมชื่อแล้วไอ้นะไอ้ map skibiditoilet นะครับ map map คล้ายๆกันนะครับแต่รู้สึกว่าผู้เล่นเขาก็เริ่มเยอะนะครับอีก map หนึ่งนะครับมัน สีมันทรงเดียวกันเลย อ่ะ แล้วมี map ไหนอีกอ๋อมีเปลี่ยนสาม map เดี๋ยวผมขอดูนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าผมได้เข้ามาเล่นเลยนะครับมาดูแป๊บหนึ่งก็เข้ามาเลยนะครับก็ ไม่ได้ไป ดูใน Discord ของผู้พัฒนาครับดังนั้นก็จะ อธิบายไม่ครบหน่อยนะครับมามาดูกันเลยครับมี Cameraman เอช คิว นะครับที่เปลี่ยนไหน ไปดูดิ ไป เปลี่ยนยังไง เส้นทางเนี่ยผมพอจำได้นะครับ เอา Easy แล้ว ไปไปจะดูเส้นทางเฉยนะครับจะดูการเปลี่ยนแปลงของแมปนะครับ โอ้ เข้าใจละ คือ อัปเดต เปลี่ยนแมปนี่ก็คือแบบ เพียงแค่ เปลี่ยนรูปลักษณ์เฉยๆครับ <laughs> ผมขอเรียกว่ารูปลักษณ์ จะเรียกว่า ยู ไอ ไหมไม่ใช่ ยู ไอ นะครับเป็นแบบรายละเอียด detail ของ ของแผนที่สนามต่อสู้อ่ะเรียกซะเป็นทางการเลยครับ นอกนั้นเส้นทางเนี่ยผมจำได้นะครับเพราะผมมาฟาร์มบ่อยนะครับ ก็คือเส้นทางเหมือนเดิมครับดังนั้นไม่จะผมก็จะไม่พาไป อีกสอง map นะครับที่แบบ เปลี่ยนใหม่นะครับก็คงจะ เปลี่ยนรูปลักษณ์แค่นั้นแหละครับอ๋อไม่มีอะไรมากครับแล้วก็เปลี่ยนล็อบบี้อ่ะมา อ่าหลังจากที่ผมได้ทำการซื้อไหแม่นาคนะครับเพื่อที่จะสุ่ม Titan Clover Man ให้ได้นะครับปรากฏว่าก็เป็นโรคไตนะครับ นี่ครับโอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบ Robux ของข้า เฮ้ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเอาละกันครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับจะพยายามเปิดให้ได้นะครับถ้าเปิดไม่ได้เดี๋ยวก็จะไปหาซื้อชาวบ้านนะครับเนี่ยครับ แต่เท่าที่ไปดูนะครับก็ยังไม่มีใครขายนะครับเนื่องจากยังออกน้อยอยู่นะครับถือว่าผมว่า มันได้ยากนะครับต้องรอสักให้ระยะสัก ประมาณ สามสี่ วันนะครับเดี๋ยวก็คงเอามาขายกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีคนที่แบบเขาต้องการเพชรเยอะๆพี่เอ้ย ที่จะซื้อ unit โหดๆมาเสริมตัวเองนะครับให้โหดขึ้นนะครับมันต้องมีคนประเภทนั้นครับแล้วผมก็จะไปซื้อมานะครับ อ่า แล้วคราวนี้ก็จะไปดูกันต่อไปเลยนะครับนี่ไงครับ Desert Map แล้วก็ Toilet City เปลี่ยนไหม Toilet City ไม่เปลี่ยน Desert Map เปลี่ยนแล้วอีก map หนึ่งก็เปลี่ยนครับก็คือมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ ขอเรียกว่ารูปลักษณ์แล้วกันนะครับคงเข้าใจกันเนาะ เปลี่ยนสาม map นะครับที่เปลี่ยนเลยครับส่วนเส้นทางคือเหมือนเดิมครับมา ก็มาปิดท้ายด้วยตลาดกลางนะครับเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากที่ผมก็ไปดู Discord ของผู้พัฒนานะครับก็ มาตลาดกลางมีอะไรเปลี่ยนมั่งนะครับคลิปนี้ไม่ได้สรุปการอัปเดตนะครับก็คือมาเปิดกล่องโชว์นะครับอ่านี่ครับ อัปเดตโอ้โห กล่องเอามาขายนะครับพวก กล่องกิจกรรมนะครับบางคนจะมีไหมเนาะไม่ใช่เปิดเล่นกันหมดแล้วนะ แล้วก็ อ๋อแล้วก็แบ่งประเภทนะครับ มีระดับ Uncommon Epic Legendary Matrix แล้วก็ Godly แล้วก็โคตร Godly เออไม่ใช่นะครับ Ultimate สีออกลุ้งๆนะครับเนี่ย อ่า คราวนี้ได้หาได้ทันทีเลยนะครับไม่ต้องแบบเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับคราวนี้ก็กดเห็นไหมครับนี่กดแบบนี้ครับสะดวกมากกว่าเดิมนะครับอ่านี่นะครับสำหรับการอัปเดต กิจกรรม Saint Patrick Day นะครับก็จะมีตลาดกลางนะครับแล้วก็สามตัวเกลือนะครับสำหรับผม <laughs> นี่แหละแล้วก็กิจกรรมฟาร์มแค่นั้นแหละครับเนี่ยครับก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับ กิจกรรม Patrick Day นะครับ Saint Patrick Day ผมนึกชื่ออยู่นะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอไปตัวฟาร์มก่อนนะครับขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับหัวร้อนโคตรๆครับตอนนี้เปิดไปเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ ถ้าสนุกและชอบใจอย่าลืมกด subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ